สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุขคนนะคะเด้อ พอพอกับ Lifestyle by Tong Sao Sakon เอเช่นเคยนะคะ วันนี้เราพามานอกเมือง ห้อยหมูป่าเต็ม ห้อยหมูป่า ทั้งสองฝั่งทาง นะคะเรามา เดินออกกำลังกายกันเด้อค่ะเด้อนอกเมืองนะคะรถมาสองชั่วโมง ประชุมโรงเรียนเสร็จแล้วก็ออกมานะคะ ดอกไม้งาม ดอกไม้โอ้ยแต่ห้อยหมูป่า ดอกไม้ แต่ห้อยหมูป่าดอกไม้ก็งาม หอระฆัง
Har du sett träden de har tagit ner?
อ๋อ
Ringarna är.
ต้นไม้เก่าแก่
Det här är
มองโอร
säkert, ja.
ทูสัน
Hun, nej, hundrafemtio kanske.
ประมาณร้อยห้าสิบ
tvåhundra.
ร้อยห้าสิบหรือสองร้อยปีนะคะ
Skulle jag tro.
เขาจะตัดต้นไม้ เขาจะตัดต้นไม้ตายทั้งตายทั้งบ่ตายนะคะ ท้องฟ้าสีงาม มองจำได้บ่ที่เขาเคยพา มา
Oj, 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 kolla in.
ยี เอฟ vad betyder det?
Jag vet inte, jag har funderat vad det kan vara.
อืม
<laughs> Riktigt. Ja, här, här är ju, har det växt mycket. Här var, här var det varmt.
อืม
Här också. Men sen blir det tätare och tätare.
การสำรวจของอากาศพ่อใหญ่บอกต้นไม้ <laughs> เส้นหมองเสีย ความห่างความที ห่อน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 เพิ่นว่า ความทีความทีความห่าง เส้นทั้งเทิงๆนี่น้อยๆนี่ก็แปลว่าหนาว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  อากาศดีนะคะ พาออกมายางนอกเมืองอีกแล้ว
Det ligger ju björk här också.
อ๋อเดี๋ยว Två, tre år mer på. Jag tror de kommer plocka.
Ja.
เห็นละเห็นไหมล่ะอย่าได้ให้เอาฟืน อย่าได้เอาไปเป็นฟืน แต่ว่าเอาบ่ได้นะคะเพราะว่า พี่เจ้าของ เอาหมวกคือบ้านเฮาบ่ได้ ตัวนี้ก็เป็นที่เพิ่นเอางัว เอางัวมาปล่อยนะคะเห็นบ่ปีที่แล้วนะบ่เบิ่งเด้อคลิปเฮาคลิปเก็บกระเทียมป่า อายเบิ่ง เดี๋ยวสักพักก็จะก็สิเอาออกมาแล้วนี่เดือนนาน อากาศดีๆ เดินเอาแดด ชมแดดไปด้วยกันนะคะแดด
Fint träd.
อ๋อ มาเอาแดดนำกันแดด มื้อนี้ บ่หนาวปานใดนะคะ ตอนห้าจะออกงานไปอยู่ประมาณ แปดองศาแต่ตอนนี้ก็อุ่นๆ <coughs> ที่แรกนึกว่าจะหนาว ที่แรกนึกว่าจะหนาวมื้อนี้
Det är några ormar som har vaknat.
Jag tror det är för tidigt. För kall.
Tror du det?
Ja.
Mm.
Gå in här bara.
Mm.
Kan, kan gå in för rensa den. Ha och de öppna. มีเกล็ดหมู มีเกล็ดหมู
Mm. Mm.
นะคะ เออ โอ้ย เพิ่งจะขึ้น เรามา แอนเบิร์นะคะนี่แต่ว่าเพิ่นนั้นเพิ่งจะขึ้น เพิ่งจะน้อยๆประมาณว่าเพิ่งจะ มันเพิ่งจะห่อนเนาะ ประมาณอีกสองอาทิตย์นี่ ประมาณอีกสองอาทิตย์ขึ้นแบบ เยอะเลยแหละนะคะนี่ ย่างไปมาได้ก็มีแต่หมองเพิ่นแม่นเบิดเลย ยังหน่อยอยู่นะคะ ยังหน่อยอยู่ เออน้ำ ถ้าห้องยางผ่าน น้ำกุหลาบ โอ้ยหมูก็มาอันนั้น หมูป่าก็มาดุด รอประมาณอีกสองอาทิตย์ ก็คงได้เก็บ ในป่าผลก็แม่น แม่นเบิดล่ะ อ๋อ อืม แม่นเบิดนะเขียวๆนะ แต่ว่า ยังให้ได้ได้เก็บ ยังต้นหน่อยอยู่เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งกัน ยังหน่อยอยู่ เก็บเอาจากหน่อยก่อน เก็บเอาจากหน่อยก่อนพี่น้องเอาไปยังบ่ใหญ่ เอาก็เอาพ่อไปกิน อ่อนๆ การเก็บวิธีเก็บ เพื่อเพื่อจะได้มีกระเทียมป่ากินไปนานๆต้องเก็บแบบอย่างนี้นะคะ บรูมูดข้อมอกซอยสกรี
Mhm.
ดอกก็เริ่มออกนะคะนี่ ดอก ดอกเพิ่นก็เริ่มออก เพิ่นยังหน่อยอยู่ นี่นะคะอุ้ยงาม อุ้ยเอา อุ้ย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 ดูท่อบาลเลอร์ พ่อใหญ่เด็ดเอาแตะใบได้นี่
Inte bra.
เนี่ยทอเหียละเดสุ ทอเดนอกโซนี่ älskling fin. ใบกระเทียมป่าเอาไปผัดแรง หลอกก็อีกค่ะแว่น ให้สิพาเก็บ ใบมันกำลัง กำลังอันนั้นเนาะ เพิ่นยังหันใหญ่นะคะพี่น้องเพิ่นยังบ่ใหญ่ อีกประมาณสัก แต่ดอกกำลังออกแล้วนี่ ดอกอะดอกกำลังมา ดอกกำลังออก เอาแบบนี้ เพื่อเราจะได้มีกระเทียมกิน ไปหลายๆปี เอาใบ ไปผัด เกิดกำลังเกิดใหม่หลายหลาย หาอันเป็นขยำขยำ หาเป็นขยำขยำขยำโอ้ยเก็บจังไหนล่ะ เก็บว่าคักเลย หน่อยๆกำลังเกิดขึ้นมากกันหลายๆวันนี้พามาสำรวจชมดูเฉยๆนะคะเรายังไม่ได้เก็บ เรายังไม่ได้เก็บไปเยอะ <coughs> พาสำรวจป่า พาสำรวจป่ากระเทียมซื่อๆนะคะ วันนี้พาสำรวจป่าซื่อๆแล้วก็ <coughs> ก็เอาไปนิดนึงเอาไปกิน เอาไปพัดแมลงนะคะ ให้มันใหญ่จังนี้ก็สักหน่อยสักเกินจังสิมาเก็บไปดอง วันนี้พาเดินพา ชมธรรมชาติแล้วก็พาเก็บ ไปนิดๆหน่อยๆเอาพ่อไปกิน เอาพ่อไปกิน ไม่เอาไร เขามีเก็ต เฮ้อินอินนั่นเฮ้เยตาฟิต น้ำฝนวัตน
Mm.
ปูทางในผลหลายหลายพอ เพิ่นได้น้ำ
Tänker på grisarna jag ska.
อ๋อ พูนขึ้นไปทางเทิงผมกับแมนนะคะเข้าไปทางใน
Det är gången in där.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Precis.
<coughs> เข้าไปทางในในแห้งหลายเด้อค่ะ เขียวเขียวน่ะก็แมนกระเทียมปลา อีกสักสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ก็มาเก็บได้แล้ว บรรยากาศ สวย สวยสวยดูมาตะคมมาคนละสว่างออกสวย
Mm.
อุบไป
Ja, precis. Jo, det tror jag på.
เดี๋ยวสิมาสำรวจ ป่าเห็ดไปด้วยพุ่นย่างขึ้นไปพุ่นกับแมนนะคะป่ากระเทียมแมนหมดเลย แต่ว่าเขา เอาแค่นี้ล่ะ เขาก็สิไปแล้ว ฟินหิม
Ja, det är vackert.
บรรยากาศดีนะคะ ฝนแมนเบิดผลผล พวกนี้
Ja.
พง พงต้นไม้
Där inne kan du bo.
นนทิ้งบูอินแน่เนาะ อะไร เด ป้าต้นไม้ใหญ่พี่น้อง หลายร้อยปี หมด หมดบู
Smådjur.
อ๋อ
Allt möjligt.
กระเทียมป่า แถวนี้ก็แมนบนหลักกระเทียมป่า แต่เป็นทางคนยางคนเหยียบก็เลย รถแล่นก็เลยนั่นกำลังออกมากกว่า โอ้ย ตื่น เสียงสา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 เนี่ยพอไดตื่นรถ เดี๋ยว ก่อนเอ้ย
Det kan det växa några murklor.
พี่แมนเบิดนะคะเนี่ย แมนเบิดกระเทียมป่า โอ้ แมนเบิดนะคะ ผ้ายาแล้วก็ผ้า สำรวจกระเทียมป่าสำรวจเบิ่งเห็ด ก็ทีดิดว่ะ สำรวจเบิ่งเห็ด <coughs> โอ้ยหอนละ กระเทียมป่ากับดอกไม้ออกนำกัน <coughs> ดอกก็ออกละกระเทียมไหม
Ah, det är för tidigt tror jag.
อ๋อ
Det är maj som gäller.
Behöver varm, mer varm och
Ja, precis.
สำรวจเบิ่งเห็ด ให้ดู วามดอก
Hej, hej. Hej, hej.
วามดอกวามดอก
Ja, fin dag.
ปลากระเทียม จักหน่อยนี่สิขึ้นคักให้เบิ่งในหมูหมูบ่ หาเบิ่งกบ หาเบิ่งกบ กบเขียด หาเบิ่งกบเบิ่งเขียด
Skönt.
อืม
En halv gran.
ฟิน โอเคนะคะคลิปพาสำรวจป่ากระเทียม ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ